สวัสดีครับ สวัสดีทุกท่านนะครับ วันนี้ผมจะมาติด <coughs> ตัวเลข700นะครับ ลูกค้าเดิมลูกค้าประจำของทางพาร์ทเลยนะ ตัวเดิมมันเป็นตัวบางนะครับ เดี๋ยวเราจะแกะตัวบางออกก่อน เนี่ยฮะ โหก็ติดแน่นอยู่นะ เดี๋ยวเราจะแกะตัวบางออกก่อนนะครับ แล้วเราก็จะ เช็ดนะ ติดแน่นเหมือนกันนะครับ เนี่ยครับ อันนี้คือตัวบาง ตัวบางก็ติดที่ทางพาร์ทนะครับ แต่ตอนนี้เลิกขายไปแล้วนะ มีแต่ แถมให้ลูกค้าไปนะครับ บางทีถ้ามันเหลืออยู่ เพราะว่าตัวบางมันไม่ค่อยทนนะครับ เนี่ย มันเป็นตัวบางนะครับ เนี่ย มันไม่ค่อยทน เดี๋ยวเราพาไปดูตัวหนากันนะครับ น่าจะต้องหาอะไรมาแงะนะครับ ลมแรงมากเลยนะวันนี้ เดี๋ยวไปหาอะไรมาแงะกันนะครับ นี่นะฮะ ออกแล้ว ไหนพี่ขอคัตเตอร์ จำเป็นต้องใช้คัตเตอร์นะครับ เพราะว่าไม่งั้นมันไม่ออกนะ
เหนียวอะ
มันจะเหนียวหน่อยนะ เอา
ไม่ออก
ไหนพี่กรีดข้างบนเลยดิ
อืม
เอามุมนี้เลย
เนี่ย
ผมกลัวสีรถพี่มันในนี่ดิ
อืม
พี่ทำเองดีกว่า ออกแล้ว นะฮะ ออกเรียบร้อย อุ้ย สีออกแล้ว
กินสีอ่ะ ไม่เป็นไรเดี๋ยวอันนู้นติดทับไปเลย
เดี๋ยวอันเก่าก็ทับแล้วนะครับ
อ่า
โอ้กาวแน่นมากเลยนะ สีหลุดเลย โอ้ มาเริ่มเช็ดกันเลยนะครับ <coughs> ติดไม่ยากนะครับตัวนี้ติดไม่ยาก เราก็ใช้น้ำยาตัวนี้นะครับลอกกาว ลอกคราบกาวตรงนี้ออกนะครับเดี๋ยวฉีดไปได้เลยนะ ฉีดไปได้เลยนะครับแล้วก็เดี๋ยวลอกกัน นี่ฮะ ตัวนี้นะครับ ซื้อกันได้หาซื้อกันมาใช้ได้ เนี่ยฮะฉีดลงไปเลย ฮะแล้วก็เช็ดคราบกาวได้เลยนะครับ คราบกาวมันก็จะหลุดออกนะ เช็ดไปได้เลยนะครับตัวนี้ เนี่ยฮะคราบกาวมันจะหลุดแบบนี้นะ เช็ดไปก่อนนะครับ ก็ถ้ามันยังไม่ออกดีก็ฉีดซ้ำไปได้เลยนะครับ ฉีดซ้ำไปได้เลย เช็ดจนหลุดออกเลยนะ เนี่ยฮะ เนี่ยฮะมันต้องสะอาดนะครับตัวใหม่ถึงจะติดแล้วอยู่แน่นนะ เราต้องเช็ดให้มันสะอาดก่อนนะครับ นี่ ไม่ได้เจอกันนานเท่าไหร่แล้วนะพี่
หลายเดือนแล้วนะ
หลายเดือนยัง
หลายเดือนแล้ว
<laughs> เนี่ยฮะก็คราบกาวก็เริ่มจะออกนะครับ ฉีดอีกรอบก็ได้ฉีดเลย เนี่ยฮะคราบกาวก็ออกเลยนะ อันนี้น่าจะกินสีไปแล้วนะครับ
อืม
แต่กาวมันแน่นจริงๆตัวเดิมมา
ตัวใหม่เข้ากันไหม
เท่ากันครับเท่ากัน
เป็นรอยหมดเลย
จากนั้นก็น้ำยาเช็ดกระจกเช็ดอีกรอบนะครับ นะฮะ ให้น้ำยา ที่เราใช้ล้างคราบกาว 3M เมื่อกี้มันหายไปนะ นะฮะ มันจะได้สะอาดสะอาดหน่อยก่อนจะติดเนี่ยครับ ผมก็จะย้ายอันเดิมนะครับออกมาใส่ใน พิมพ์ที่เราเอาไปใส่ของซีรีส์7นะครับ เราก็จะได้แบบนี้มานะครับ แล้วก็เอายัดลงไปในเบ้าเดิมนะครับ ยัดลงไปเลยนะครับเนี่ยครับ ยัดลงไปให้มันอยู่ในบล็อกของมันเลยนะ นี่ลอกออกก่อนก็ได้นะครับ โอ้ย เอาตัวเลขใส่ไว้ข้างหลังนะครับ จะใส่ง่ายกว่า อยู่ประมาณนี้นะครับตัวเลข ก็แปะพลาสติกไปเหมือนเดิม นี่ฮะ ต้องแกะเป็นตัวนะครับ เพราะว่าเมื่อกี้ผมลองวัดดูแล้ว เพราะว่า อันเดิมมันเป็นรอยเยอะนะ เราก็ต้องแปะ แกะออกเป็นตัวแล้วก็ไปแปะทีละตัวให้มันปิดรอยเดิมนะครับ น่าจะสวยกว่า เพราะถ้าเดี๋ยวรอยเดิมมันโผล่สีมันหายนะครับ รอยเดิมสีมันหาย สีมันหายนะครับลูกค้าอยากได้ที่เดิมนะครับ เราก็จัดการให้ไปเดี๋ยวไปข้างนอกกันดีกว่า ไปพี่ไปข้างนอก เราก็แปะทีละตัวนะครับ เลขครับ เลข7เรียบร้อยนะครับ ก็ให้มันเข้ารูเดิมนะครับ เพราะว่ารูเดิมสีมันหายไปเยอะมากนะครับ แล้วถ้าเราแปะใหม่มันคลาดเคลื่อนกันนะครับ มันจะดูไม่สวยนะ นี่เป็นตัวหนานะครับกรอบมันจะเป็นโครเมียมแล้วข้างในมันจะเป็นสีแดงนะครับ ตัวหนา เดี๋ยวไปติดเลข0อีก2ตัวกันครับ เลข0นะครับ เลข0นะครับ ก็ประมาณนี้นะครับ ประมาณนี้ก็เสร็จเรียบร้อยนะครับ ติดตัว700นะ จริงๆเราจะใช้บล็อกนะครับ ประจำแต่ว่าตัวนี้คือรอยเดิมมันไอ้นี่นะครับ มันเป็นรอยหนักมากนะครับ มันเช็ดไม่ออกนะ เราก็เลยจำเป็นต้องใช้ตัวนี้นะครับ ก็ติดเรียบร้อยแล้วครับวันนี้นะ พี่โอนหรือเงินสดนะ โอนหรือเงินสดนะ
สดครับ
เงินสดนะได้ครับได้ครับ นี่ก็อะไหล่แต่งทับพาร์ทนะครับ ชุดเนี่ย ไฟเลี้ยวพร้อมฐานนะครับ ตัวนี้ ถ้าขัดก็เงาเลยครับ วิ่งน้ำเค็มต้องขยันขัดนะครับ <laughs> จะได้เงาเงาอยู่ตลอดเนี่ย ความน่องก็งานทักพาร์ทนะครับ ความน่อง หลายอย่างเลยนะคันนี้ที่ทักพาร์ทเนาะ คันนี้โดนไปหลายอย่างมากเลยเนาะตั้งแต่กระจังเนาะ ผมเคยรีวิวไปแล้วรอบนึงนะครับคันนี้ กระจังแก้ม ก็โดนที่ทักพาร์ทไปนะครับ แล้วก็ ไฟเลี้ยวนะครับ ไฟเลี้ยวอย่างดี เนี่ยครับของดีโป้ครับเนี่ย
อันนี้เลย
เนี่ยครับ แล้วก็ชุดข้างของทักพาร์ท แล้วก็ไอคิ้วเนี่ยครับ คิ้วเงาเนี่ยนะ คิ้วเล็กๆซ้ายขวานะครับ ตอนแรกเอาแค่ฮีโน่กับตัวบางไปใช่ไหมพี่
ได้
แล้วรอบนี้มาเปลี่ยนเป็นตัวหนานะครับ เนี่ยครับตัวหนา ลูกค้าเดิมนะครับ ลูกค้าเดิมทักพาร์ท
ตัวนี้ของมีไหม
ตัวไหนครับ มีครับมี
เดี๋ยวพรุ่งนี้คันชมพูน่าจะมาเปลี่ยนไอ้ตัวนี้
เอาแบบ อย่างดีหรือว่าแบบไง
แบบนี้เลย
แบบอย่างดีนี่เลยนะพี่อ๋อเอาดิโป้เลยใช่ไหม
ดีโป้อะ ครับ
มีของเหลืออยู่3คู่พี่3คู่ก็มาแวะมาใส่ได้ฮะ
ราคาตอนนี้ราคาเท่าไหร่ นี่ราคาเท่าไหร่
เดี๋ยวผมถามเจ๊ให้เพราะลูกค้าเดิมลดได้อยู่แล้วพี่
อ่า ได้ได้
ลูกค้าเดิมไม่มีปัญหา
รอบที่แล้วรู้สึกว่าพี่ซื้อไป2,400
2,400ใช่ไหม
ครับ
เดี๋ยวผมถามราคาที่เจ๊อีกทีนึง เพราะว่า
รู้สึกว่าเที่ยวนั้นอะรอบนั้นที่ซื้อไปอะรู้สึกเจ๊แกลดราคาให้ด้วยแต่พี่จำไม่ได้ว่าลดให้เท่าไหร่
ลดอยู่ลูกค้าเดิมลดอยู่
ครับ
นั่นแหละเดี๋ยวผมโทรถามเจ๊อีกทีนึง ผมก็ยังไม่แน่ใจเลย
เดี๋ยวไปดูกัน
กระจังก็โดนที่ทางพาร์ทไปใช่ไหม
ฮะ
กระจังก็โดนที่นี่ไปใช่ไหม
ใช่
กระจังหน้านะครับก็ยังใช้ดีนะคือถ้าล้างอะมันเอี่ยมเลยเนาะ
ครับ
อันนี้คือธรรมดานะครับรถวิ่งนะครับ รถวิ่งก็มีสกปรกบ้างธรรมดาครับ
สีไม่ลอกนะ บางเจ้าที่ว่าเขาใส่ไปสีตรงนี้ลอก
สีถ้ามาจากจีนเลยอะลอก แต่อันนี้ลูกพี่ผมมาไปทำสีใหม่ที่อู่
อ๋อ อ๋อ
อันนี้ มันเป็นโครเมียมมาทั้งชิ้นนะครับเนี่ยเวลาชุบมันต้องชุบทั้งชิ้นนะ
อืม
แล้วก็เอามาแหลบดำก็คือเอามาพ่นเอานะไม่เป็นไรพี่ไม่เป็นไรผมเก็บเอา
อ๋อลอกเป็นโครเมียมจริงนะ
อ๋อได้
พอลอกถึงเห็นเป็นโครเมียมอยู่ข้างใน
สวยเลยสวยเลย งานเยอะเมื่อไหร่ก็กลับมา <laughs> งานเยอะเมื่อไหร่ก็กลับมานะครับ เนี่ยฮะ เรียบร้อยไปแล้วภารกิจวันนี้ก็ขอขอบคุณทุกท่านนะครับ ที่ติดตามรับชมรับฟัง ทางพาร์ทอะไหล่แต่งนะครับ วันนี้ผมก็ขอตัวลาทุกท่านไปก่อนแล้วนะครับสวัสดีครับ ไคเซน เน่า